ต้องถ้าตายลง stream สิ ใช่ตายลง stream เลย จริง เพราะว่าเราตายไปสองชีวิตแล้วอะ ถ้าเราตายครบสามเราลง stream เลย จริง โอ้โหย โอ้ยได้ลง stream ก็ตอนนี้แหละวิ่งแล้ว โอ้ monster ก็ level level ไม่เบาเลยนะเนี่ยเลเวล นี่ไม่ได้อัพค่า dex เลยเนี่ย เนี่ยขนาดไม่ได้เป็น master สายปืนนะเนี่ย ยังสามารถสู้ได้อะ ผมชักติดใจการเล่นสายปืนจริงๆนะเนี่ย รีตัวละครเป็นสาย dex ตอนนี้ได้ปะ เนี่ยดูปืนดิได้มาแต่ละอันแบบอย่างเท่อะเนี่ย ของที่ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้ผมเอาออกก่อนละกันนะฮะจะเอาไปจากเฉพาะของที่ได้ใช้จะได้ไม่ต้องแบกของหนักมาก รอบนี้จะกะไปเอาน้ำมันคือน้ำมันเนี่ยมันเดินทางไปเอาไกลฮะระยะการเดินทางจากนี้ไปนี่อ่ะมันมันสามกิโลอ่ะ เอออย่างผมมาทางนี้มันก็ หนึ่งจุดห้า แล้วถ้าผมจะไปนู่นก็น่าจะสองกิโลอ่ะ ผมเกลียดสีเขียวเกมนี้ <laughs> ดูดิผมเกลียดนะ โอ้ใส่สีเขียวมาแบบ อี ทำสีดำมาเดี๋ยวบริจาคสีดำให้ เกลียดสีเขียวเกมนี้มาก คือผมเป็นคนที่ชอบสีเขียวนะแต่ทำไมผมเกลียดสีเขียวเกมนี้วะเกลียดอ่ะ ไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ ไม่ไม่ไม่เอา โหยมันดงมันชัดๆไม่เอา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  ไม่สู้บอกว่าไม่สู้ไงไม่เอาสู้ไม่ได้ เก่งจริงแกโดดแกโดดตามฉันมานะแกเก่ง โอเคป่ะ โดดตามมา เดี๋ยวพอเราออกเมืองแล้วเราก็วกลงมาโอเค เนี่ยบ่อน้ำมันอ๋อนี่ไงมันโชว์ในแผนที่เป็นรูปหยดน้ำ เอ่อแผนไม่ใช่แผนที่เอ่อโชว์ตรงทิศข้างบนน่ะ มันเป็นรูปหยดน้ำ อันนี้ได้แค่สิบแปด คือผมจะต้องทำที่ขุดเหมืองแบบ แบบเหล็กมาละมันได้น้อยมากเลยบ่อใหญ่เมื่อกี้ได้สิบแปด อ๋อ อ๋อไม่ติดสตันด้วย เออ อะไรอ่ะ ทำไมมันหันหลัง ไอ้นี่ตี backstab มันไม่ได้ฮะเป็น monster ที่ตี backstab มันไม่ได้วะ อะ สัญญาเราจะไม่ตายรอบที่สาม ไม่ตายถ้าตายเขาลง stream จริงด้วยตัวที่สามอ่ะ เขาไม่อยากเขารักตัวละครของเขาไม่อยากให้มันตายบ่อยเข้าใจปะแบบ ตัวละครใครใครก็รักอ่ะนะเขาสัญญาเลยเขาจะไม่ตายรอบที่สาม ฝันฝันเอาเลยจะฆ่าเราได้อะ เขาสัญญาแล้วว่าเขาจะไม่มีทางตาย อืมเขาบอกแล้วว่าเขาจะไม่มีทางตายเป็นรอบที่สามตายเป็นรอบที่สามเขาลง stream หนีอ่ะเอาจริงเขาเลิกเล่นอ่ะ หูย ขนาดนั้นเลยฮะ ไม่ธรรมดา อย่าแกล้งกันนะ monster อย่ามาลุมนะ ถ้าถ้าตายนี่ลง stream จริงๆนะ <laughs> ก็เท่ากับวันนี้เราได้ใช้ชีวิตหมดไปสามชีวิตแล้วอะ เราต้อง challenge ตัวเองเว้ย ไม่งั้นเกมมันจะไม่สนุก เราจะต้องตายยาก เราจะต้องเป็นพวก die hard ตายยาก ตายเย็น เดี๋ยวดิ ถ้าตายเย็นเนี่ยมัน มันจะต้องเป็น die afternoon ใช่ป่ะ <laughs> มุกห้าบาทสิบบาท พอเล่นแล้วมันฮากิบ มันเงียบ คงไม่มีใครมาขำมุกแบบ ไม่ไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองออกมาจากสมอง <laughs> แบบอยากพูดอะไรก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย ต้องถ้าตายลง stream สิ ใช่ ตายลง stream เลย จริง เพราะว่าเราตายไปสองชีวิตแล้วอะ ถ้าเราตายครบสามเราลง stream เลย จริง เฮ้ย โอเค จุดนี้มีน้ำมัน จุดแคมป์ตรงนี้มีน้ำมัน แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อย น้ำมันมันจะอยู่ใกล้จุดที่คล้ายๆหิน โอ้โหย โอ้ย ได้ลง stream ก็ตอนนี้แหละ วิ่งแล้ว เฮ้ย ไอ้ เลว ไอ้เลวเว้ย จะได้ลง stream ก็คราวนี้แหละ มึง หยุด หยุด หยุดพฤติกรรมอันชั่วร้ายของแกเดี๋ยวนี้ ไอ้ monster อืม ไม่เอามือเพิ่งเล่นไม่กี่นาทีเอง ไม่จะตาย monster ไม่เอา เพิ่งเพิ่งจะตีม ไม่เอา monster ใจร้าย ใจร้าย เกือบตาย คนเพิ่ง stream อะทำไมทำร้ายกันอย่างนี้หือหือ หือ คือแบบ คือได้ยินเสียงเท้ามันเดินเข้ามาปุ๊บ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 เนี่ย รู้เลยจระเข้ไอ้บ้า เฮ้ยคุณชน คุณชนจะรีบนอนไปไหนอะอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน <laughs> เกือบ เกือบได้ลง stream แล้วเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณชนบอกฝันดีเพราะว่าผมจะตายใช่ไหม <laughs> โหดร้ายอ่ะ โอ้ยกำลังขุดน้ำมันน่ะ <laughs> น้ำมันในหมู่บ้านกองเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้โห monster โคตรโหดเลย ไม่ตายเสียใจ <laughs> ไม่ตายเสียใจ <laughs> อะไรอ่ะทำไมอยากให้ผมตายเนี่ย ใจร้าย เออ เห็นผมอย่างเงี้ย ผมเป็น monster slayer มาก่อน จระเข้ไม่มีแล้วใช่ไหม
จระเข้ไม่มีแล้วใช่ไหม
เตรียมคาถาไว้ก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะฮะ คือมันกัดเมื่อกี้อะ ถ้าเกิดจระเข้มันกัดสามครั้งนะ จบเลยนะนั่นน่ะ ดีนะที่มันกัดสองครั้งอะ หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยคิดว่าตัวเองจะตายแล้วสิ <laughs> ไม่ได้คิดว่าจะรอดนะ ตายลง stream จริงๆอ่ะ เอาจริง พูดจริง ทำจริง เล่นจริง เจ็บจริงด้วย ผมชอบบรรยากาศกลางคืนของเกมนี้มากๆเลยนะ มัน มันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเราได้ไปผจญภัยในป่าที่แบบดูอันตรายในช่วงยามค่ำคืนเงี้ย งับทีเดียวไม่เอานะ monster ทีเดียวแล้วไปเฝ้าโยมบาลไม่เอานะ ขอให้เรามีโอกาสได้แบบวิ่งหนี วิ่งหนี เออ เห็นผมอย่างเงี้ย ผมเป็น monster slayer มาก่อน เป็น monster slayer มาก่อน What fuck อุ๊ยอ่ะ ฝัก ฝัก ฟักทองนะฮะ โอเคป่ะ ฟักทองนะ เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะ เมื่อกี้น่ะ เออ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ที่แบบว่าไว้ทำขนมกินก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย รู้จักเปล่า ใช่ โอ้ น้องเจมส์ มันใช่ ฟักทอง เอ้ย เห็นพูดอีก เออ ไม่ ไม่ ไม่เอาไม่พูด โอ้ น้องเจมส์ อย่า อย่าล่อให้พี่พูดอย่างนั้นดิ คือ เอ ไอ เวลามันจับคำพูดอะ มันจับแค่คำที่แบบว่ามันจับได้เว้ย ขอพักหายใจก่อน อุ้ย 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 เจ็บ อุ้ย เจ็บ อุ้ย เจ็บ อุ้ย เจ็บ อีกอย่างหนึ่งการที่ผมตั้ง challenge ว่าตายแล้วลง stream ของผม เพราะว่าผมจะได้เป็นคนที่ die hard ใช่ไหม ตายยากแล้วก็ได้ฝึกทักษะการเล่นด้วย เราจะได้หัดหลบ monster เราจะได้รู้ว่า monster มันจะหลบยังไงด้วยอย่างเงี้ย มันก็เป็นการเพิ่ม เพิ่มฝีมือให้ตัวเอง เป็นการท้าทายที่มีประโยชน์ต่อตัวเองมากๆ ทำให้เราเห็นจุดบอดในตอนนี้ว่า monster มันมีจุดบอดตรงไหนเงี้ย อย่างไอ้นี่โดน backstab แทงหลังอะยังไงก็ตายอย่างเงี้ย โอเค ว้าเขาก็ไม่ได้อยากจะลง stream เร็วนะ แต่ monster อย่าโหดมากนะ แต่ตอนนี้คือเลือดเหลือกี่ขวด หมด เลือดหมดแล้ว เฮ้ย เลือดหมดแล้วอ่ะ ทุกคน เลือดหมดแล้ว อาหาร อาหารเหลืออยู่สองชนิดเนี่ย อาหาร recovery ไม่มี มีอาหารเพิ่ม crafting ธนูกับเพิ่มโจมตี โจมตีพวกเนี้ย ไอ้พวกโครงกระดูกอะ ได้ได้เลิกเล่นแน่ จะผ่านคืนนี้ยังไง เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวแมว โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ See you again today ไปเลยดีกว่า อู้ สวย ฝันดีนะทุกคน ลงเลยได้ปะ ตาย ทุกคน เขาตาย ฝันดี นอน ลงตีมเคเปล่า โอ้ยเขายังเขา เขายัง stream ได้ไหม ตายแล้วอะไม่ไปเล่น เดี๋ยวไว้เจอกันนะเอาไงเนี่ยโอ้ไม่อยากลง stream ขอแก้ตัวได้ป่ะ ขอแก้ตัวได้ไหมอ่ะสองตัวแรกเขาเขาแบบว่าแบบตายโดยแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาตายสองตัวแรกไม่ตั้งใจอ่ะเพิ่งเริ่มนับได้ป่ะ challenge เนี้ย ฮะ ขอแก้ตัวได้ไหมอ่ะคือแบบสองตัวแรกที่เขาตายแบบเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฮะ ได้ไหม ขอ rebirth ได้ป่ะ โหดร้าย โหดร้ายอ่ะ คือไอ้สองชีวิตแรกแบบ <laughs> คนดูอ่ะใจร้ายอ่ะ เอาจริง เอาจริง ไม่ไม่ให้โอกาสเขาแก้ตัว ลง ลงลง โอ้ยตายแล้ว อะไรอ่ะร้ายกาจอ่ะ ลงเลยเหรอ ไม่มีไม่มีโอกาสแก้ตัวให้สำหรับคนแพ้เลยเหรอคนแพ้นี่ดูแลตัวเองไม่ได้เลยเหรอ คนแพ้นี่คือแบบกฎของคนแพ้นี่มันคือมันต้องลงใช่ไหมลงจริงๆใช่ไหม สองชีวิตแรกสองชีวิตแรกนับอยู่เหรอ สองแต่แบบ โอ้สองชีวิตแรกอะทุกคน แล้วแบบ โหดร้ายมาก แต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้เรามาได้แค่นี้จริงๆนะฮะ เรามาได้กี่ชั่วโมงวะเนี่ย หนึ่งชั่วโมงกับอีกสามสิบนาทีนะครับ ใช้ไปทั้งหมดสามชีวิตนะฮะ เป็นอะไรที่บัดซบมากๆสำหรับผมนะฮะ ก็ เดี๋ยว ไว้ผมขอตัวลงเลยนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจอยากตายเลยนะฮะ หนึ่งชั่วโมงเองนะฮะ อันนี้เอานี้จริง อันนี้จริง อันนี้จริง เพราะว่าตั้ง challenge ไว้แล้วว่าถ้าตายครบสามชีวิตจะนอนเว้ย แล้วมันตายครบสามชีวิตจริงๆ อันนี้คือ challenge นะฮะ ไม่ได้อะ เดี๋ยวผิดสัญญากับพัด เอ้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย เอ่อ supporter ปะ ในนี้เขาเรียกอะไรนะ สมาชิกใช่ไหม สมาชิกลูกหมีนะครับ ฝันดีนะครับทุกคนนะ ไม่หือไม่อือฮะ วันนี้ หวัดดีครับ เอ้ย ไม่ใช่ฝันดีนะครับ see you again see you again tomorrow นะ ทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีจริง ไปละ จุ๊บจุ๊บ อืม